เอาละครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะฮะ วันนี้ผมก็อยู่ในเกม Among Us กันเหมือนเดิมนะ เออ วันนี้จะมาแก้มือในคลิปที่แล้วนะ ที่เล่นหาอะไรก็ไม่รู้ของกูนะก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่า ขอให้เป็นฆาตกร กูอยากเป็นฆาตกร เป็นคนมันไม่สนุก โอ้ ไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็น โอเค ไม่เป็นไร ที่สองตัวนี้เป็นบอเนี่ย ยานะ กูตาย ยัง โอ้ สุดยอดไปแล้ววะ สองรอบผ่าน เอ้า โอ้โห ยังไม่ไปไหนเลย มึงตายกันแล้ว
<laughs> No, no.
การพิมพ์ผมพิมพ์ไม่ได้เว้ย ผมพิมพ์คุยกับใครไม่ได้เลยเนี่ย เออเอาพิมพ์ได้ เอาเอาเอาสุดยอดสิครับเอานี้ นี่เป็นไรวะแป้นพิมพ์วะ เอาใหม่เว้ย เอาใหม่ เมื่อกี้มันหลุดแบบหน้าตาเฉยเลยฮะเกมหลุดแป้นพิมพ์ก็พิมพ์ไม่ได้ เราไม่ได้เป็น impostor ทุย impostor เหมือนเดิม ด่านอะไรวะเนี่ย ด่านนี้ผมไม่เคยเล่นนะ เคยเห็นแต่เขาเล่น แต่กูไม่เคยเล่น โอเค เฮ้ย ไอ้เขียวไปไกล ไอ้ที่มันวิ่งตาม นาว ผมไม่พิมพ์ละยืนดูแม่งเนี่ย อ่ะมาคุยกัน คุยไปเลย พิมพ์ไม่ได้เว้ย โอเค ผมบวชสคริปต์ไปนะเมื่อกี้ อ่ะ โอ้โห ชิบหาย โอ้ สุดยอดไปเลยครับผม ผมได้เป็น impostor cooldown น่าจะน้อย เดี๋ยวสงสัยมานานแล้ว impostor นี่มาทำ quest ได้แต่หรอ แป๊บนึงนะ ทำไม่ได้เว้ย มันไม่ใช่ quest เรา เออ ทำได้ไงใช่ปะ <laughs> ไม่กล้าฆ่าว่ะ แม่งมี เหี้ยแม่งเอาละ สีขาวแม่งเอาละ โอ้แม่งล่อไปสามคนเลยเหรอวะ เราพิมพ์ไม่ได้ฮะ ดูแม่งพิมพ์กัน ถ้าผมกดพิมพ์เนี่ยแม่งเด้งหลุดแน่นอน ลองสักหน่อยแล้วกัน อยากพิมพ์วะ เฮ้ยไม่พิมพ์ละ ขึ้นช้างี้กูรู้เลยหลุดแน่นอน ที่แม่งโหวตใครกันวะ หายละ skip แล้วกันเรา skip ไป อุ้ยโอ้โหเลสโดน บายเลส <laughs> เนียนมาทำ quest ไง <laughs> รอรอรอไปแบบไกลๆดีกว่าข้ามไปแบบสุดสุดโลก โอเค จะไม่มีใครเห็นใช่ไหม กล้วยขาวแม่งก็น่าจะ แดกไปหลายคนละ เอามีคนเห็นแล้ว <laughs> ไม่รู้โหวตใครอ่ะผมสกิปไปก่อนแล้วกัน โอเค เอา โอ้โหชิบหายแล้วไงเพื่อนเราโดนไปแล้ว ไม่นะเฮ้ยแล้วกูจะเล่นไงเนี่ยเหลือกี่ตัววะเราต้องให้เขาบริสุทธิ์ใจว่าเราไม่ได้เป็นเดินมากับเขากัน เออ รอรอรอ มา สีชมพูอยู่ไหนวะ เราคิวเอ้ยเราคิวตัวนี้ก็ชนะแล้วนี่หว่าเออ สุดยอดไปแล้วมาดูดู ว้าว ตบมือสิครับ เป็นไงล่ะอย่างโหด